สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ดีใจกับลูกสาวนะคะโอ้ยดันดนผลักดันตลอดมาเนาะพอชีวิตลำบากแล้วนางก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะมาดูกันว่าวันนี้นางได้อะไรมาอวดเนาะอืม
อะไรเอ่ย
นี่คือนี่คืออะไรเอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยเอาลูกสาวเปิดยังไงล่ะลูก
ระวังจะไปชิด
เข้ามาสวัสดีครับก่อนสิเข้ามาสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่าเปิดยังไงอ่ะ
นี่เบอร์หนึ่ง
เอางัดอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ไง เขามีปะไว้เขาไม่ให้ใช้
อ่า โอ
อ่ะลุ้นเล้ข
ลุ้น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 นะคะ ลุ้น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 อือหือหันให้เห็นตัวนี้ก่อน อ้าวกลับหัวกลับหางไหมเนี่ยลูก <laughs> ตื่นเต้นอีแม่ไม่มีความสามารถนะคะ
แม่
โอ้โหเลขแรก ชีพจรรองเท้าพี่น้องเลิกพิชีพจรรองเท้าเลขแรกเบอร์อะไรนะโผล่ออกมาแล้ว เลขที่สองโอ้ย <laughs> เลขที่สองไม่รู้ความหมายต้องไปค้นนะ โอ้โหหนีไม่พ้นนะคะโอ
โอ้
ย
้
ความตื่นเต้นและก็ตั้งอกตั้งใจนะคะแต่ยังไม่ถึงบั้นปลายความสำเร็จอันนะอันนะงวดนี้อยู่ที่นี่นะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ว้าวอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยลูก
ป้ายทะเบียนด้านหลัง
ป้ายอันนี้ป้ายทะเบียนรถเนาะเบลเยียมเนี่ยเราจะมีสิทธิ์แค่ขอได้ป้ายเดียวใช่ไหม ต่อคนยังไง
ก็ป้ายเดียวก็คืออันนี้ด้านหลังแล้วด้านหน้าเราต้องไปสั่งเขา
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นของแบบ
อ่าอันนี้นะคะลูกสาวได้
ประกัน
ป้ายทะเบียนรถมาแล้วเนาะนางก็ไปเรียนหัดขับมาแล้วนะคะ หัดขับมาแล้วแต่ยังไม่ทันได้สอบใบขับขี่เนาะแต่ก็ได้ใบอนุญาตมา
เป็นรอย
ใบอนุญาตมาเขาเรียกว่าอนุญาต ขับขี่
หัด
หัดขี่นะคะมีตัว L ไหนตัว L อยู่ไหนตัว L มาอดดิดิ ตัว L ที่ขี่ต้องขี่กับป๊าป๊านะคะเพื่อที่จะขับรถไปที่ทำงานจนกว่าตัวเองจะได้ทะเบียนรถอ่าจะได้ใบขับขี่ตัว
Oh jee.
จริงเนาะ
En kun je geen ander, geen dubbele gaan halen?
โอ้ยนี่ก็หนึ่งความสำเร็จของ ลูกที่ยายจ๋าดีใจนะคะเพราะว่ายายจ๋าดิ้นรน
Kun je een houterij maken, ook niet mee. Dat is niet open.
ผลักดันเขาตั้งแต่ตอนที่เขา
Hè?
อ่ายัง มี ยาดาคนแรกนะ
Ja, we moeten maar wachten.
นี่
Is pas hier.
ปลื้มไหมอ่ะ
Ja, op internet, hoe lang moeten we wachten voordat dat open is?
ปลื้มไหมคะ อ่ารถก็ได้มาแล้วนะยังขับ <laughs> ยังขับยังไม่มีสิทธิ์ขับคนเดียวนะคะพี่น้องจ๋าอ่าซื้อเองงานนี้ลุกขึ้นมาสู้เองนะ
Op uw website is dat niet goedkoper misschien?
คะ
Dat wij is wel jongens voor zo.
ความสำเร็จก็เป็น ของ
Zuidwater.
นางนะคะเนาะดีใจไปกับลูกสาวด้วยนะคะอุ้ยเลขสวยไหมพี่น้องจ๋า
Dat is hè.
เลขมันช้ำช้ำยังไงไม่รู้
เออเจ็ดหมายความว่าที่พจรรองเท้านะคะเออความหมาย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ความหมายของเลขเจ็ดคือการเดินทาง
อธิบายก่อนนะ อ๋อ
Ik ga dat aan.
เอ่อสวัสดีค่ะป๊าป๊า
Dat zijn lucky numbers.
อุ้ย lucky number เขาบอกว่า lucky number ของลูกสาวเขานะคะ นี่เป็นหนึ่งแรกความภูมิใจเนาะ ถามจริงลูกสาวภูมิใจไหม
รถอะภูมิใจแต่ไม่ชอบเลข
เอาอันเนี้ยมันเลือกไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา เขาบอกว่าถ้าจะซื้อหมายเลขหรือเลือกหมายเลขต้องจ่ายพิเศษนะลูก
โอ้ยสองสามพันขนาด่
อาสำหรับคนรวยที่เขาอยากได้ number ที่เขาต้องการเลือกนะคะ ไม่รู้ที่นี่ทำได้หรือเปล่าเนาะอย่างน้อยก็เป็นความสำสำเร็จเริ่มต้นเพื่อตัวเขาเอง
ทำได้
โอ้ย ขนาดไม่มีรถมันยังเลาะไม่หยุดไม่อยู่พี่น้อง พอมีรถจะเห็นหัวลูกไหมเนี่ย <laughs> นะคะเนาะใครโชคดี วันนี้ยายจ๋าบอกล่วงหน้าของงวดหน้านะคะ แต่เอ๋งวดนี้มันออกมาแล้วนะเนี่ย อ่า นี่หมายเลขทะเบียน ใกล้เคียงกับหมายเลขบ้านที่เมืองไทยของยายจ๋าเลยนะคะ คลิปนี้เราก็มาฝากแค่นี้ขออวดขออวดเนาะ ภูมิใจ
Wat dat ook dan?
ในตัวลูกสาว เงินทองที่แม่เก็บไว้ให้ แม่หวังว่าจะให้นางไว้ซื้อรถเนาะแต่ก็หมดไปกับชีวิตนะคะ กับอ่าเขาเรียกอะไรอะ กับปัญหาของชีวิตผลสุดท้ายนางก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานนะคะ สู้ด้วยตัวเองอ่ามันต้องดูอย่างนี้เนาะถึงกลับกันนะคะเนาะสำเร็จด้วยตัวเองยายจ๋ามองว่ามันเป็นความภูมิใจกว่านะคะ
Papa. Papa. Kijk eens.
สิ่งไหนที่เราทำด้วยตัวเองได้
Ik heb papa. Kijk eens.
มันก็จะรู้จักหวงแหนใช่ไหม
Kijk eens.
รู้จักรักไม่ใช่ความง่ายนะคะ
Papa.
เหมือนที่พ่อแม่เก็บให้ ผลสุดท้ายไม่เหลือสักบาทเด้อพี่น้องจ๋าแต่สิ่งที่มันหมดไปแล้วก็ช่างมันเนาะดึงกลับมาไม่ได้
Hey, papa.
วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ยายจ๋าบอกลูกสาวว่าเริ่มต้นใหม่แล้วสร้าง ใหม่
Ik dacht dat de chip, maar dat
ด้วยตัวเองเก่งให้แม่ดูค่ะ
zo was.
คลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เนาะเลขนำโชค
อยากมาทำอะไร
good luck number ของลูกสาวยายจ๋านะคะ
Wie is dat, papa?
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก
Wie is dat?
นี่